ถูกกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนสำหรับท่านใดที่ได้ติดตามนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกงวดกันเลยทีเดียวว่าแล้วมาดูสถิติย้อนหลังกันสักนิดนะครับอย่างงวดของวันที่2มกราล่าสุดที่ผ่านมานี่เลยครับปฏิทินจีนกับเดลินิวนะครับตรงกันที่0990ถูกเลขบนกันแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวเท่านั้นไม่พอนะครับเพราะว่าถ้าหากมาดูในงวดของวันที่16ธันวาก็เช่นกันปฏิทินจีนกับเดลินิวนั้นตรงกันที่6336ถูกเลขบนกันอีกเช่นกันนั่นเองครับยังไม่หมดนะครับเพราะถ้าหากมาดูในงวดของวันที่16พฤศจิกาเห็นไหมครับเลขเด่นจากปฏิทินจีนกับแอดนานานั้นนะครับก็ตรงกันที่3883ถูกเลขล่างกันแบบตรงๆซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับสถิติแค่บางส่วนเพราะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาปฏิทินจีนแทบไม่เคยหลุดโดยเฉพาะเวลาเอามาเทียบกันกับแอดนานาหรือไปเทียบกันกับเดลินิวถูกกันบ่อยมากแล้วงวดนี้จะมีตัวไหนที่น่าสนใจไปดูกันเลยครับ สำหรับในงวดของวันที่17มกราที่จะมาถึงนี้นะครับปฏิทินจีนก็ให้มาตามนี้เลยครับทุกท่านเห็นไหมครับตัวเลขมันเล็กมากเลยนะครับอยู่ด้านล่างทางซ้ายมือแอดมินจะขอขยายให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆตามนี้เลยนะครับก็มาดูกันทีละตัวตัวบนสุดเลยครับอันนี้ชัดเจนมากเลยนะเป็นเลข8ชัดเจนมากอยู่แล้วนะครับเป็นตัวที่เด่นที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะไปดูเลขเด่นตัวต่อไปครับอันนี้ก็คือเลข2ก็ชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับเลข2ตัวนี้ก็ชัดเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเลขเด่นนั่นเองครับต่อไปครับอันนี้มองเป็นเลข7ได้นะไม่รู้ว่าทุกท่านมองเห็นไหมนะครับลองมองดีๆนะแอดมินจะขอแบบว่าเขียนให้แบบนี้นะครับนี่ดำๆตรงนี้ทุกท่านเห็นไหมครับตรงนี้เลยครับที่แอดมินมองเห็นเป็นเลข7นะครับแอดมินก็ให้เป็นเลขเด่นอีก1ตัวเหมือนกันต่อไปครับตัวต่อไปอันนี้คือเลข4อันนี้ชัดเจนมากอยู่แล้วเนาะไม่ต้องให้แอดมินเขียนทับเป็นสีดำนะทุกท่านมองเห็นชัดอยู่แล้วนะครับไปดูตัวต่อไปอีกครับด้านล่างสุดเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเลข3อันนี้ก็ชัดเจนมากเหมือนกันดังนั้นงวดนี้นะครับตัวเด่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่5ตัวตามนี้เนาะก็คือเลข8เลข2เลข7เลข4แล้วก็เลข3แต่ถ้าจะเพิ่มเติมในส่วนของเลขเด่นนะครับแอดมินจะเพิ่มเติมก็คือตัวนี้เลยครับนี่กลมๆเล็กๆตรงข้างบนนะครับเห็นไหมครับมันสามารถมองเป็นเลข0ได้ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับสำหรับเลข0จะเอาหรือจะตัดทิ้งแล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาแต่ว่าจากที่แอดมินวิเคราะห์แล้วนะครับแอดมินก็จะให้เลขเด่นตามนี้เลยครับเลข8เลข2เลข7เลข4เลข3แล้วก็เลข0ส่วนเลขกันหลุดนะครับแอดมินจะเพิ่มเติมมาอีกแค่ตัวเดียวก็คือเลข5ซึ่งมันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะแอดมินก็เลยให้เป็นแค่เลขกันหลุดเท่านั้นนะครับเลข5ถามว่ามันมาจากตรงไหนให้ทุกท่านดูนะครับดูที่แอดมินเขียนสีดำๆเอาไว้นะครับนี่ตรงนี้เลยครับ มันดูคล้ายๆเลข 5 ได้นะครับแอดมินก็เลยให้เป็นเลขกันหลุดเท่านั้นนะครับซึ่งจะตามหรือไม่แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับตรงนี้เพราะว่ามันก็ไม่ชัดอย่างที่ว่านั่นแหละนะครับเอาจริงๆแล้วเราจะตามเฉพาะเลขเด่นก็ได้นะครับเลขเด่นมีแค่6ตัวเนาะเลข8เลข2เลข7เลข4เลข3แล้วก็เลข0นั่นเองครับทุกท่านสามารถหาเลขวิ่งดีๆหาเลขวิ่งเด็ดๆมาจับกันได้เลยนะครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนถูกกันอีกแน่ๆนะครับแล้วถ้าให้เราเอาแนะนำนะครับก็คือเราจะเอาไปเทียบกันกับสำนักอื่นๆนะครับก็ไม่รู้ว่าทุกท่านจะใช้วิธีไหนนะแต่วิธีของแอดมินนะครับก็คือไปเทียบกันกับเดลนิวก็แอดนานานะครับซึ่งที่ผ่านๆมาที่เอามาเทียบนะครับก็ถูกกันบ่อยเลยทีเดียวนะอย่างแอดนานาที่ตรงกันนะครับทุกท่านสังเกตดีๆนะครับมันจะมีเลขเด่นตรงกันอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับก็คือมีในส่วนของ 23 24 25 แล้วก็27นะครับอันนี้คือวิ่ง2นะ24 25 27 แล้วก็23นะครับอันนี้คือวิ่ง2จะตรงกันแค่นี้ต่อไปครับวิ่ง0ก็จะมี 03 04 05 แล้วก็07นะครับซึ่งถ้าหากท่านใดได้ติดตามเลขเด่นจากแอดนานาจะรู้ดีเลยครับว่าแอดนานาถูกล่างกันบ่อยมากเลยนะครับถูกล่างกันแทบทุกงวดอย่างที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแอดนานาถูกเลขล่าง4งวดติด4งวดซ้อนแล้วงวดที่5นะครับถัดไปอีกเนี่ยมันถูกเลขบนนะครับก็คือแบบว่ามาบนมาล่างกันบ่อยมากนะครับแต่ที่ได้แน่ก็คือล่างเนี่ยแอดนานาแบบว่าถือว่าเป็นแชมป์ล่างเลยก็ว่าได้นะครับถือว่าน่าติดตามมากที่สุดแล้วสำหรับเลขล่างเนาะเมื่อเอามาเทียบกับปฏิทินจีนนะครับก็ตรงกันแค่8ตัวตามนี้ทุกท่านจดเอาไว้ให้ดีนะครับเด่นที่สุดนะครับก็คือ 23 24 27 03 04 แล้วก็07ส่วนเลขรองเนาะก็คือ25กับ05ที่เป็นเลขกันหลุดที่เป็นเลขวิ่ง5นั่นแหละนะครับอันนี้แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณากันเองนะครับชอบตัวไหนตามตัวนั้นกันได้เลยต่อไปครับมาดูกันในส่วนของปฏิทินจีนกับเดลนิวที่ตรงกันบ้างนะครับมาดูนะครับมันมีตรงกันอยู่5ตัวนะครับก็คือนี่เลยครับเลข0เลข7เลข4เลข3แล้วก็เลข8นะครับตรงกันอยู่5ตัวตามนี้นะครับนี่เห็นไหมครับตรงกันอยู่แค่นี้เลยดังนั้นถ้าหากท่านใดนะครับมีเลขวิ่งดีๆเลขวิ่งเด็ดๆเนี่ยก็ลองมาจับกันในส่วนของ5ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าพูดไปแล้วนะครับถ้าท่านใดชื่นชอบเดลนิวนะครับท่านใดที่ได้ติดตามเดลนิวมาโดยตลอดเนี่ยก็จะรู้เหมือนกันนะครับว่าเลขวิ่งของเดลนิวค่อนข้างที่จะแม่นกันอยู่เหมือนกันนะซึ่งวันนี้นะครับเดลนิวเน้นมาก็คือวิ่ง6กับวิ่ง7ที่เป็นตัวเลขสีแดงๆนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่างวดนี้มันมา7เนี่ยก็จะมีในส่วนของ70 78 73 74นะครับก็คือประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับอย่างที่ว่าเลยนะครับว่าชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นชอบสำนักใดก็ตามสำนักนั้นกันได้เลยนะครับเอามาเทียบเอามาชนกันดูว่ามันมีตัวไหนที่เด่นตรงกันบ้างเราจะได้ซื้อตามนะครับเราจะได้ลดงบของเราได้ลงนะครับแบบว่าไม่ต้องซื้อตามทุกตัวนะครับซื้อตามทุกตัวยังไงก็ไม่ไหวนะตัวเลขมันเยอะจริงๆนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยมีตั้ง6ตัวเนาะในส่วนของเลขที่เด่นที่สุดจากปฏิทินจีนเนี่ยนะครับมันมีตั้ง6ตัวตามทุกตัวยังไงก็ไม่ไหวครับลองจับคู่ดูก็ได้นะครับไล่ตั้งแต่ 82 87 84 83 80 27 24 23 20 74 73 70 43 4โอ้อะไรโอ้เยอะแยะเลยนะครับมันตามไม่ไหวครับดังนั้นนะครับก็เลยแนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ยลองหาสำนักดีๆนะครับอย่างที่เรานำเสนอก็คือจะมีเดลนิวกับแอดนานาเอามาเทียบกันก็จะช่วยลด ตัวเลขลงได้เยอะนะครับเราจะได้ซื้อแบบงบน้อยๆได้เลยนั่นเองนะครับแต่ที่แอดมินจะเชียร์นะครับก็คือนี่เลยครับแอดมินจะเชียร์ไปที่ตัวนี้ครับในส่วนของแอดนานากับปฏิทินจีนนะครับเพราะว่าแอดนานาถูกกันบ่อยนะครับโดยเฉพาะเลขล่างมาบ่อยมากนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ทุกท่านได้รับชมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยเนาะอ๋อเกือบลืมไปครับว่าเราจะมีคลิปแนะนำกันด้วยนะครับคลิปแนะนำที่ไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดกันเลยก็คือจะเป็นชุดนี้เลยครับเลขเด่นประจำวันซึ่งงวดนี้ก็มาเป็นหวยวันศุกร์เนาะเลขออกวันศุกร์แอดมินค่อนข้างที่จะมั่นใจมากเลยนะครับว่ามันจะมาแน่ๆอันนี้ก็เป็นแค่ความมั่นใจโดยส่วนตัวของแอดมินนะครับไม่ต้องเชื่อแอดมินทั้งหมดนะที่เรามั่นใจแบบนี้ก็เพราะว่า เนี่ยมีจิ้งจกร้องทักหรือว่ามันจะมาได้อีกนะครับทุกครั้งที่จิ้งจกบ้านแอดมินมันร้องทักนะครับเลขที่ให้ไปมันถูกกันทุกงวดเลยนะท่านใดที่ได้ติดตามนะครับแล้วมีเสียงจิ้งจกร้องทักทีไรนะครับย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้มันมาทุกงวดจริงๆนะครับอ่ะงวดนี้นะครับที่เรามั่นใจแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับชมเพราะว่า2งวดที่ผ่านมานะครับอย่างงวดของวันที่2มกราคมนะครับเป็นหวยวันพฤหัสนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันถูกเลขเด่นอันดับที่3 09นะครับถูกเลขบนแบบตรงๆเลยทีเดียวอันนี้คือ2มกรานะครับงวดต่อไปอีกนะครับ16ธันวาคมนะครับ16ธันวาคมเป็นเลขเด่นวันจันทร์นะครับหวยวันจันทร์ก็ถูกเลขเด่นอันดับที่3เหมือนกันนะครับก็คือ2112เนาะเลขล่างนั่นเองก็เลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับไปรับชมกันให้ได้ซึ่งจากที่เราได้สรุปมาคร่าวๆนะครับหวยวันศุกร์ที่ออกบ่อยมากที่สุดอันดับที่1นะครับก็คือ7887นะครับเคยออกมาแล้วถึง6งวดส่วนเลขเด่นอันดับที่2อันดับที่3อันดับที่4นะครับมันจะมีเลขเด่นตัวไหนออกมาแล้วกี่งวดกันบ้างก็อย่าลืมไปรับชมกันให้ได้นะครับว่าแล้วก็กลับมาที่ปฏิทินจีนกันต่อเลยดีกว่านะครับเราจะพาทุกท่านมาดูสถิติที่ผ่านๆมาของปฏิทินจีนในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับก็คืองวดล่าสุดเป็นปี2568กับ1ปีของ2567ไปดูกันนะครับว่ามันถูกบ่อยมากขนาดไหนแต่ทางเราไม่ขออธิบายอะไรมากมายเนาะทุกท่านสามารถรับชมได้ตามนี้นะครับซึ่งถ้าทุกท่านสังเกตจะเห็นว่ามันก็มีเข้ามีหลุดกันบ้างนั่นแหละนะครับไม่มีสำนักไหนที่จะสามารถให้ถูกได้อย่างทุกงวดแต่ที่แน่ๆมันถูกกันบ่อยมากเลยนะครับหลุดไม่ถึง5งวดนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะ24งวดหลุดไม่ถึง5งวดเนี่ยถือว่าแม่นกันมากๆกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะ3ตัวโต๊ดนะครับก็ถือว่ามาดีกันอยู่เหมือนกันนะครับแล้วเวลาเอาไปเทียบกันกับเดลินิวหรือแอดนานานะครับปฏิทินจีนอะไรอย่างเงี้ยไปเทียบกันมันมาบ่อยจริงๆนะทุกท่านสามารถลองไปดูเป็นแนวทางได้หรือจะหาสำนักอื่นๆนะครับมาเทียบกันก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณากันได้นะครับแล้วสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับขอฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับเพราะทางเรานั้นนะครับพยายามสรุปสำนักที่เด็ดๆสำนักที่ดังๆที่ถูกมาแล้วหลายๆงวดเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะก็เลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา แล้วที่พลาดกันไม่ได้เลยนะครับก็คือท่านใดนะครับที่อยากจะเป็นสมาชิก VIP นะครับสามารถกดสมัครเข้ามาได้นะครับดูที่เมนูด้านล่างก็ได้นะครับกดสมัครเข้ามาเพราะว่าปีนี้นะครับงวดนี้นะครับปีนี้ปี 2568 นะครับก็คือว่าแอดมินได้ไปซื้อปฏิทินจีนมาชุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วกำลังจะมีชุดที่2ชุดที่3มาตามมาอีกด้วยนะครับปฏิทินจีนชุดที่1ซื้อมาแล้วชุดที่2ชุดที่3กำลังจะตามมาเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปพิเศษนะครับสำหรับปฏิทินจีนอย่างเดียวเลยครับปฏิทินจีนล้วนๆเนี่ยนะครับตลอดทั้งปี 2568 เลยนะครับไล่ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาของปี 2568 แอดมินจะสรุปนะครับว่าแต่ละงวดมีเลขเด่นอะไรของปฏิทินจีนแต่ละชุดเนี่ยนะครับมันมีเลขเด่นตัวไหนกันบ้างนะครับแอดมินจะทำคลิปพิเศษให้กับสมาชิก VIP ได้รับชมก่อนใครกันเลยทีเดียวสมาชิก VIP เท่านั้นนะครับที่จะได้รับชมแบบว่า ตลอดทั้งปี 2568 นะครับจะได้ดูกันเลยว่าทุกงวดนั้นมีเลขอะไรกันบ้างส่วนสมาชิกทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เป็น VIP ก็ไม่เป็นไรนะ แอดมินจะให้ทุกท่านได้รับชมเหมือนกันนะครับได้รับชมเหมือนกันเพียงแต่ว่า แอดมินจะให้ดูแบบตรงงวดนะครับไม่ได้ให้ดูแบบข้ามงวดไปตลอดทั้งปีขนาดนั้นเนาะให้ทุกท่านได้รับชมแบบตรงงวดไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ได้ดูแล้วก็ได้ซื้อทันก่อนหวยออกแน่นอนครับแอดมินจะให้ดูแบบตรงงวดทุกงวดสำหรับสมาชิกทั่วไปนะครับก็มีความพิเศษให้กับ VIP นิดนึงนะครับนิดนึงให้ท่านที่เป็น VIP เนี่ยได้ดูก่อนใครตลอดทั้งปีได้ล่วงหน้า สำหรับปฏิทินจีนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางเราก็คงมีสิ่งดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปติดตามผลงานคลิปอื่นๆในช่องรวมสำนักหวยดังของเรากันด้วยสำหรับวันนี้นะครับทางเราก็คงต้องลากันแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ